เก็บนะจ๊ะเธอ เก็บใส่ผ้า เก็บใส่ผ้า
ยึบ อยากมองไหนมันงะมันหลายมาทางนี้ก่อน มานะคุณบิ๊บเอาคุณบิ๊บอันนึงก็ได้เอ็นคนอื้อคนเอ็นคนแม่ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดนั่น
อ่าฮะไป
เฮ็ดเฮ็ดเยี่ยมเฮ้ยเอาไปอย่างนี้
<laughs> เอาเก็บเก็บไปเก็บ
เฮ้ย
<laughs> สวัสดีจ้าคุณพี่วันนี้เรามาทำอะไรกัน
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้จะมาเก็บ
<laughs> วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่ไปทำแยมนะคะ
สตรอเบอรี่ให้นางงาม อันนี้สตรอเบอรี่เล็กๆนะพี่น้องเขาจะเก็บไปทำแยมเนาะจ้ะ
ค่ะ
นี่เก็บไปให้นางงามเนาะ ให้นางงามไปทำแยมค่อยก็จะไปปั่นไปอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
นี่เห็นไหมมัน
สดสดก็แซ่บ
พี่น้องอย่า
หวานหวานเลยค่ะ
พี่น้องเจ้าเห็นบ่นี่นะ นี่พี่น้องมาเด้อ มันนี่เฮ็ดคลิปแบบว่า บ่เน้นความสวยด้วยจ้ะเน้นความอร่อย
<laughs> หนึ่งเพื่ออร่อย
ทำแบบว่าไม่ต้องเน้นความสวยคุณพี่เก็บเร็วมากเลยปกติเจ้าเก็บเร็วสิบอกคุณพี่
จ้า
ต้องเก็บเร็วนะเนาะต้องแข่งกับเวลาใช่ไหม
ค่ะต้องแข่ง
พี่น้องจะเบิ่งไหมข่อยกสิมา ข่อยก็บ่ได้เก็บแข่งกับเวลาดอกจ้านี่ข่อยก็สิมาเน้นความสวยงาม เห็นบ่
อืม
รวบเอารวบเอา
ค่ะ
นะ
เอาแต่ลูกสวยๆนะคะ
อ่ะ เอาจะลูกสวยๆ
<laughs>
อันมันสิขึ้นอีกบ่นี่
บอจ้าอันนี้เดี๋ยวเขาก็ตกแต่ง
คือต้องเก็บเลยใช่ไหม
เขาก็ติดตัดตกแต่งอ่าต้นไว้
พี่น้องจะเบิ่งไหม ตัด
ตัด
แต่งต้นไว้
แล้วก็ปีหน้านะจะดกมาก
อ๋อเขาปลูกเขาปลูกหมุนเวียนได้ใช่ไหม
ใช่ไม่ไออันนี้เราไม่ต้องถอนทิ้งไง
พี่น้อง
ปีหน้ามันก็ขึ้นมาใหม่ไง
ปื๊ดสวยแท้ มันสิหลายโพดเด้อล่ะ
บอเก็บเต็มเลยเลย
เอาพี่น้อง เก็บเอาเด้อจ้า
มันจะมีตัวอะไรตัวแวบ ต้องระวังมันกัดมือ <laughs> มันต่อยมือ
บ่แมงมุมบ่
นี่เด้ บอ มันมันเด็กตัวเว็บเนี่ยมันจะไม่กิน ที่ว่ามันเป็นไอ
พี่น้องจ๋าจะเบิ่ง เต็มมือคนละ
คุณน้องคุณน้องเก็บอย่างนี้ดิหักไปอย่างนี้เออนั่นดึงมันก็จะนิ่มมัน
อ๋อหักอย่างนี้ใช่ไหมฮะ มันจะมันจะพังใช่ไหม
จ้ามันเป็นนิ่ม
โอ้ยข่อยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> นี่นี่ไงตัวเว็บอ่ะ
อ๋อนี่ไง
เห็นไหมนี่เขากำลังกินอยู่
นี่เขากำลังกินนะพี่น้อง
ถ้าเราไปลองมือไปใส่ใช่ไหมเขาก็จะต่อยเลยเออ
มันจะตอดมือเรา เนาะพี่น้องจ๋า
ไหน
นี่ข่อยก็สิซีมก่อนดอกนะ
มามามาสิ นี่ไงคุณวิม <laughs> จ้าเอ๋คุณวิม
พี่นางงาม นางงามมีความสุขหลาย
<laughs>
สวยๆพี่น้องจ๋ามึงจะเบิ่งนางงาม พี่นะสวยๆ
ให้คุณวิมมาลอดตรงนี้เดี๋ยวพี่ทิพย์ลอดตรงนี้
ลอดบันได
นั่นละคุณวิม
โอ้ยคือหลายแต่บัดนี้แห่งเก็บแห่งหลาย พี่น้องมาเก็บด้วยจ้า
เก็บเอาไปเฮ็ดแย้มแบบไปปั๊ม
อืม เนี่ย รูปนี้สวยมากเลย แต่เบิ่งบ่เห็นบ่พี่น้อง เทสสิเนี่ยอร่อยไหม เห็นนางงามจะกินแล้วจ้ะ อืมมาเสียมึงครึ่งหนึ่งแซ่บบ่ พี่น่าบ่อึดบ่อยากคือเขาเก็บบ่หมดตัวเนาะ
จ้า
มันเก็บบ่หมดเด้อ เก็บยังไงมันจะเก็บหมด พี่นะพี่น้อง เห็นบ่ สีแดงสวยมากเลยนะอ่ะพี่น้องสิเก็บให้นางงาม
วันนี้ไม่เจ็บแต่ระวังไอ้นั่นเด้อระวังไอ้ตัวตัวอะไรนะ
ลูกเน่าใช่ไหม
ไอ้ตัวเว็บ รู้จักตัวเว็บไหม
บัว
ไม่
มันคือหน่วยเอียงพี่น้อง
นี่ไงคะ เขาไม่บ่บ่ได้เก็บไปอัน แฟลิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่
อันนี้เก็บให้นางงามไปใส่โยเกิร์ตประสัน
อย่า เอา เอาลูกสวยๆหน่อยนะคะคุณน้องขา
เอาเก็บโหลดคุณพี่
บ่เก็บโหลดจังไหนมันบ่งามกับบ่เอา
โอ้ยพี่น้องมาเก็บเอาด้วยจ้ะ
<laughs> อย่าไปใส่โยเกิร์ต อย่าไป
เป็นยางเร็วหลาย
เอามันบะมี่เนาะ
พี่น้องมีตัวหน่วยใหญ่ๆ
ค่ะ
ข่อยกระเซ็ดกระสิทายจังสิข่อยกระเซ็ดคลิปแบบ
เอาขึ้น
อันดิบๆเลยตัวนี้นะ
จ้า
ไม่ได้เน้นความสวยงาม
<laughs>
เก็บไปเลยพี่น้อง
เก็บ เก็บไปเก็บมาก็จะได้นะคุณวิมเก็บหรือยังไง ไหนอะคุณวิมอะ
โอ้ยสวย
เอาคุณน้องก็จะเก็บเหรอเอาเก็บงั้นนะ นี่
พี่นะสวยๆพี่น้อง
คุณเก็บทางนี้พี่ทิพย์เก็บทางนี้
นี่ มันบ่เออเอา
เออจะได้ไอ้นี้ อันนี้เก็บไปเห็ดแย้มด้วยค่ะเด้ออันนี้
เก็บไปพี่น้องจ๋า สตรอเบอรี่เก็บไปทำแยม
ค่ะ ทำทำแผ่นก็ได้
ทำแผ่น
จ้า
โอ้ยพี่น้องมันนวลนี่งามแห้งพี่น้องจ๋า ข่อยขอซีมกันเด้อ
ซิมซิมซิมแซ่บเด้อค่ะเด้อหวาน
<laughs> พี่น้อง
คุณวิมเก็บไหม
แซ่บๆด้วยจ้านี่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  มันเหลือเพิ่นพี่น้องจ๋ามาด้วยจ้า
จะไปทำแยมจะไปไว้ปั่น
อืม
เดี๋ยวพี่ที่เก็บให้มันเยอะๆก่อนเนอะค่อยมาถ่าย
พี่น้องจ๋ามาเก็บเลยจ้ะนี่โอ้ย
นี่ไงที่ที่น้องเขาเอาไปวันวันนั้นก็เป็นแบบนี้แหละ
พี่น้อง เต็มมือเหรออ่ะโอ้ยแป๊บเดียวเอง
อืม
เต็มที่เลยนี่นะมืดบ่อยากโอ้ยแห่งเก็บแห่งหลาย
ต้องระวังเด้อตัวน้ำมันเต่า
You have to be careful the bee swim นะมันมีโต้โต้อย่างก็อัน
ตัวแบบตัวแบบไม่ใช่
ตัวผึ้งใช่ไหม
ไม่ใช่บอแมนพึ่งเด้มันเป็นตัวแบบ
บ่มันจะต่อยมือเอา
เมียมีฮีปรุกันจะได้นี่มันจะได้ตด
นี่
มานักเถอะย่า
พี่น้องอย่าจะเบิ่งไหมนางงามนี่เก็บเลยจ้ามาเก็บกันนะจ๊ะอย่าให้เหลือ I go over there. พี่น้องนี่สวยๆเห็นบ่โอ้ยมาเก็บเอาด้วยจ้ะพุ่นน่ะนี่ตัวหน่วยบักสตรอเบอรี่สวยอุ้ยบิ๊กมากเลยอ่ะอู้หน่วยบิ๊กเห็นไหมฉันจิ้มเนี่ยไออีทสิพี่น้องหน่วยใหญ่แห้งเห็นบ่พี่น้องจ๋าพี่น้องเห็นนางงามเก็บไปข่อยก็จะกินเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่เชื่อเด้อเห็นบ่จ้ะสองหน่วยพี่น้องอู้หลายพี่น้องมาเก็บเอาเด้อจ้ะอู้สองหน่วยนี่ใหญ่แห้งพี่น้องล่ะเห็นบ่นี่ นี่พี่น้อง พี่น่ะ พี่น้องจ๋าโอ้ยคักแน่เอาให้นางก่อน แล้วขอจะซีมพี่น้อง โอ้มันอยู่ทั้งเทิงก็มีตายแล้ว พี่น้องขอสิซีมก็บ่ได้ซีมจักเทื่อดอกนะ พี่นะพี่น้อง ซีมเลยจ้ะ พี่น้องมา อืม พี่น้องจ๋า
You eat too much.
ปื้ย มีความสุขหลายด้วยนี่คันมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บเจ้าของเนาะมันก็มีความม่วน คุณพี่ของเราหายไปแล้วหายไปไสแล้วบุนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
<laughs> หายหายไปในมุมของอะไรนะ ไปในมุมของสตรอเบอรี่แล้วพี่น้องจ๋าเบิ่งมึงมันหอยตองแรงอยู่เนี่ย เนี่ยพี่น้องเห็นบ่
But don't we have enough? Because he's also picking it.
อือฮึ I take this this นี่
เราไม่ได้ใส่กล่องเนาะมันจะได้ไม่ทับกันนะ
จ้ะ นี่พี่น้อง
เอากล่องมาใส่ คุณเบมจะได้ อันนี้
นี่
ต้องได้ไปแยกออก
น้องจ๋ามาเก็บเด้อ
เห็นยังคะ ได้เยอะไหม คุณเบมได้เยอะไหม
It's enough, I think.
No
Oh no! <laughs>
อันคุณพี่คันมันมีสิมีคนมาเก็บอีกอยู่บ่หรือจะได
อ่ะอันนี้เราเพิ่งจะไม่เจ็บอ่ะไปเฮ็ดจะแย่มละจ้ะ
บ่
จ้า
จะได้เอาไปเฮ็ดไปขายที่เป็นที่เป็นอันใช่ไหมคอนฟิตูนน่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋ออันนี้เขาก็จะเก็บมาขายเป็นที่เขาทำแยมนะพี่น้อง
จะได้ไปส่งตลาดแล้ว
พี่น้องเหรอ นี่เต็มไปเลยนี่เก็บสิเธอ เด้นั่นน่ะหอยตองตอนที่ย่างมาพี่เฮ็ดหยัง เด้ yes พุ่นน่ะหน่วยใหญ่ๆก็มี ลูกใหญ่ๆมันสิอยู่ใต้ต้น มันบ่ห้อยลงมา อืม พี่น้องจะเบิ่งลูกนี่ลงมาได้จะได้นี่ มันเหลือเพิ่นเก็บ อุ๊ย เสียดายจัง พี่น้องล่ะ มาเด้อจ้า นี่ปาจิโต เก็บแล้วนะจ๊ะ คอยกับ บ่มีแนวสิเว้า ส่ำนี้ก็เป็นบุญตาจะได้เห็น พี่น้อง บ่ซอยนางงามเก็บนางงามสิดา อืมจะสิเก็บหน่วยใดก่อนพี่น่ะเห็นบ่ สวยๆพี่น่ะ พุ่นน่ะเต็มๆอยู่ทั้งพี่น่ะ Wim, you have to pick it all because otherwise it, it will be over there พุ่นเต็มไปหมดเลยพุ่นน่ะ Otherwise she said we people will not see it. คันบ่เก็บหมดคนก็สิแนมคนมาเก็บทีหลังก็สิแนมบ่เห็น มันก็สิเสียถิ่มซื่อๆ พี่นะพี่น้อง นี่ โอ้ย ขอสิพามาเบิ่งพี่ดอก พี่นะ อุ้ยหก มันเต็มมือเหรอ พอละไป
ดูมาดู
เจ้าเก็บเร็วอยู่ดอกเจ้าพนักงานนี่เก็บซ่า
เอา ขนาดที่แล้วแล้ว ก็เรียกแล้ว
บ่แม่นเล่า กระมิดกระเมียนเก็บ
แล้วก็ต้องยังจ้ากันเนี่ยวิธีการนี้ มันธรรมดาล่ะจริงๆก็มีสิบปีแล้วเด้
บ่ เก็บมาเป็นยี่สิบปีแล้วเนาะ
จ้า ตะกี้ที่ที่บ้านไม่เห็นสวนผักมาก
คุณพี่ทิพย์เก็บเก็บเร็วคักเร็วแน่
Oh.
คุณบิม คุณบิมได้เยอะยัง เฮ็บเยเฟี้ยวอยู่
โอ้
ดูดิคะ ดู เป็นอันนี้กับมี
พี่น้องเห็นว่าเป็นผมเป็นพวงสวยงามเลยพี่น้องจ๋านี่เห็นบ่
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเด็ดอะไรนั่นเป็นพุ่มเป็นพวง
นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปถ่ายข้างบนก่อน
เอาเก็บไป
มันมารีบโมเป็นอย่างนั้น
เขาจะเก็บไปอะไรนะเก็บไปจิ้มแจ่วบ่
เอาไป
โอ
ไปจิ้มแจ่วนะคะเด้อ
้ยพี่น้อง เคยบ่เคยเห็นเด้อเมื่อกี้พี่
เนี่ย หน่วยจังแสบพนิกินดันได้นะคะ
สตรอเบอรี่จิ้มแจ่วว่าซั่น
เป็นเหมือนกับอันนั้นเลยเ หมือนกับมะยม
My God คือจังมายมว่าซั่นมันสิมั้นสิสมคือมายม
โอ ยอร่อยด้วยค่ะเด้อ
ปลาตายแล้วข่อยก็สิกินตัวแดงๆอยู่ตัว
อร่อยอร่อย
<laughs> เดี๋ยวข่อยจะไปลองกินมึงเด้อ
จ้าเอาแซ่บที่ดีเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเพิ่นนั่น เคยกินเพิ่นเสนี่เลยล่ะ โอ้ย
เอาไปจิ้มแจ่วอย่างนี้เหรอ
เอาไปจิ้มแจ่วเนี่ยเนี่ย
ไปจิ้มน้ำน้ำจิ้มอะไรอย่างนี้เหรอ
เอากินกับไปพริกผงไหม
พริกผงโอ้
เนี่ยไหมพริกผง
หาเห็ดหาเนาะ
นี่
ปุ้ยสวยอยู่ด้วยล่ะนั่นเห็นบ่
งาม
พี่น้องจ๋า
เอาคุณเบมไปไหนนะ
เวมาเฮียทำเฮีย
คุณเบมค่อยๆละมั้ง
นางงามนางสิซาซา
เออเราธรรมดาเนาะอันสันเทเวอร์นางงามเลยเนาะ
เนาะแม่นบ่
เออ
สมซื่อสมซื่อ
สมซื่อคืออย่างนี้
อีหยังก็แบบว่าพี่น้องจ๋าจะเบิ่งแม่ นางก็สิคำนึงก่อนเวลาสิเฮ็ดอิหยังนางก็สิคิดก่อน
จ้า เนี่ยเดี๋ยวจะ พาไปกินกับไปแจ่ว
ไปกินกับแจ่วพี่น้อง
พริกผงพริกผงเห็นไหมบ้านเราเขามีสตรอเบอรี่กับพริกผงเห็นไหม
อืม ใช่ไหม
ยา ต้องเป็นอย่างเงี้ย นี่สงสัยน้องเขามาหาเรา
เนี่ยพี่น้องสวยๆโอ้ย
ค่ะ อันนี้ไปกินกับพริกผง
อืม
อร่อย
คอยก็เด็ดหน่วยซ้ำๆนี่กิน
<laughs> กินโหลดน้อง <laughs> หวานดีเนาะ
<laughs> อืม
เก็บกินเก็บกินคุณน้อง โอ้ย
อ่ะพอแล้วล่ะอ่ะ
ว่าเซน
พอแล้วล่ะพี่มันเก็บมันบ่ไหวดอก
เนาะมันอันนี้อ่ะ
อ่ะนะเนาะซ้ำนี่เลยพี่น้องนี่เห็นบ่
สวยยังไงเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวนะ
ค่ะ
โอเคสวยบ่เห็นบ่สวยงามค่ะ
ค่ะ
คนก็สวยสตรอเบอรี่ก็สวยพี่น้องจ๋านี่ดูสิ
เออขอบคุณค่ะอุ้ย <laughs> ด้วย
พี่น้องประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีเราเก็บได้เลยพี่น้องเห็นไหมจ๊ะ
ค่ะ
เยอะมากเลยนี่ก็จะชิมให้ดูพี่น้องจ๋านี่ต้องขอบคุณคุณพี่ทิพย์ด้วยจ้ะเด้อ
<laughs> ค่ะ
อืม
ยินดีค่ะ
เนี่ยพี่น้องเอาไปทำคอนฟิตือแล้วเอาไปปั่นก็ได้พี่น้องจ๋าก็เรียกได้ว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามายังไงก็ฝากผักไทยไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะช่วงนี้ก็ฝากฝากผักไทยแต่ว่าไร่นี้จะเป็นไร่ของแฟนแกก็คือคุณพอนะจ๊ะเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะสตรอเบอรี่ค่ะ
ถ้ายังไงก็แวะเข้ามาดูผักไทยได้นะจ๊ะเนาะเบอร์โทรเบอร์อะไรเอ่ย
อ่าศูนย์สี่แปดหกแปดศูนย์สองหกห้าศูนย์นะคะ
จ้ะแล้วก็ Facebook เดี๋ยวค่อยจะลิงก์ไว้ข้างล่างนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ถ้ามีอะไรก็โทรมาหา
พอที่อยู่เนาะค่ะ
คุณพี่ทิพย์ได้แล้วก็ คุยกันได้ก่อนที่จะมาจากจากที่ไหนก็ตามแต่เยอรมันอังกฤษฟินแลนด์อะไรถ้าถ้ามาได้ก็มานะพี่น้องนะตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าผักนี่ผักไทยค่อนข้างที่จะมันมันมันจะใกล้จะหมดยามแล้วนะพี่น้องเนาะใกล้จะหมดยามแล้วจ้ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ค่ะ
ยังไงก็รีบๆมาได้พี่น้องเด้อยังไงก็ขอบคุณที่
ค่ะ
สำหรับสตรอเบอรี่เนี่ยคนพี่ขาขอบคุณค่ะคุณพี่ขา
ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณน้องค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดติดตามด้วยจ้าลาไปก่อนอยู่ดีมีทุกท่านสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายไปไปไปพี่น้องจ๋า
ค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ บาย ยินดี
พี่น้องเบื้องหน้าตาคนคน ใดคนใดสตรอเบอ
Moet de hele avond, de hele nacht eten.
รี่เด้อ
ยา
ยกให้แก
ยา
นี่เห็นไหมพี่น้องได้มาแล้ว
นี่สำหรับคุณบิม คุณ คุณ ดิสคุณบิมมุดอาลาโซเอต
อาลาสเอาไว้เตือนนะ ให้พ่อใหญ่วิมพี่น้องจ๋านะไงก็ต้องขอบคุณขอบคุณครับสิ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะคุณบิมค่ะ
ขอบคุณมากครับ Pas de soleil, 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 pas de soleil.